สวัสดีครับ พ่อหมอ Somboonkrich มาแล้ว วันนี้จะไม่จับไพ่นะครับ วันนี้พ่อหมอจะ มาพาทุกท่านฝึกสติครับผม เดี๋ยวจะเขียนแผนผังง่ายๆนะครับ ฝึกจะสติอย่างไรล่ะครับ ก็ ระลึกรู้อยู่กับลมหายใจนี่แหละนะครับ จะให้ดูว่า จุดสติเนี่ยนะ สติมันมีบ้านอยู่นะ หาบ้านให้สติอยู่ <laughs> นะโอเค มาเริ่มกันเลยครับ เอาง่ายๆง่ายๆครับ สบายๆ อันนี้วงรีเนี่ยนะครับเป็นรูปหัวคนนะ หน้าคนนะ นี่มีรอยยิ้มนะ <laughs> นี่ตาสองข้างนะครับมีหูแล้วกัน <laughs> นี่ตรงนี้พ่อหมอจะใช้จุดนี้เป็นจุดสำคัญกึ่งกลางระหว่างคิ้วนะทุกท่าน กึ่งกลางระหว่างคิ้วฐานชินราชนั่นแหละนะครับ แล้วพ่อหมอจะมีด้านข้างด้วยนะ ด้านข้างนะนี่จมูกนะ นี่ปากนะ เราก็เข้าใจเอาแล้วกันนะ <laughs> นี่หู นี่ตานะ นะ เข้าใจเอานะ พ่อหมอจะพาฝึกสติวันนี้อันนี้ในจุดนี้นะครับด้านข้างจุดนี้นะ นี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นี่ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค การฝึกสติ เราต้องรู้ว่าสติมันต้องพำนักอยู่ที่ไหน เหมือนสนามบินนะครับสนามบินก็ยังมีเรดาร์นะครับ ศูนย์บัญชาการนะครับ โอเค ก็ฝึกสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย ที่เราคุยเราพูดกันเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับเอาง่ายๆนะครับง่ายๆเลย ลืมตานะพ่อหมอฝึกสติแบบลืมตานะ มันจะเป็นประโยชน์อยู่ในสมถะแบบ เราอยู่มีสติอยู่กับลมหายใจก็จริงแต่ กายเราก็ยังต้องทำนู่นนี่นั่นทำงานใช่ไหม พอเรามีสติแล้วเนี่ย มันก็จะ ได้ประโยชน์ทั้งสองทาง ทางการงานเพราะว่าเราเป็นคนไงเราเป็น กายภาพเราเป็นคนไง เรายังต้องทำมาหากินอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องฝึกลืมตากันนะครับแต่ถ้าอยากได้ เขาเรียกว่าสมาธิมากๆก็ต้องหลับตานั่นแหละอันนั้นค่อยมีเวลาค่อยทำนะครับ ช่วงว่างงานนะเอาเป็นว่าโอเคเริ่มเลยครับหายใจเข้าไปครับ หายใจเข้าไปกระแสลมเนี่ยครับเดินทางมาชนที่จุดสตินะครับปึ้ง แล้วก็หายใจออกย้อนออกมา นี่ นะครับครบหนึ่งรอบนะครับ นี่หายใจเข้าไป นะครับ จุดสติ เนี่ยเอาสั้นๆก่อนนะจริงๆมันมีหลายกระบวนท่าแล้วลมยาวลมลึกลงมาถึงนู่นเลยนะก้นกบนู่นนะอันนี้เราฝึกสั้นๆก่อนหาที่อยู่ที่บ้านให้จุดสติอยู่ก่อนนะครับเนี่ย เราหายใจเข้าไปไปชนปุ๊บแล้วก็หายใจออกให้มีความรู้สึกลมออกที่ปลายจมูกนะครับ ลมเข้าลมออกที่ปลายจมูกเรามีความรู้สึกตามลมครับปึ๊บเข้าไป นะครับ แล้วก็หายใจออก ค่อยๆฝึกค่อยๆทำ เนี่ยนะครับหายใจเข้าไปชนที่ฐานชินราชจุดสติ ให้เอาความรู้สึกไว้ที่จุดสตินะ และลมอีกส่วนหนึ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งก็วิ่งมาตามกระแสลมมาชนปลายจมูก แยกความรู้สึกออกมาตามลมออกมาส่วนหนึ่งนะครับนะวิธีการฝึกแบบนี้เราจะ ได้สมถะ ได้ เขาเรียกว่า มีสมาธิเกิดขึ้น ในขณะที่เรา ทำงานปฏิบัติหน้าที่นี้ เราจะรู้สึกเห็นความเคลื่อนไหวของกายเวลาเราหยิบจับสิ่งของ ก้าวเดินทำงานทำหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันเราก็อยู่กับลมอยู่ในสมถะจิตใจเราจะได้ไม่วอกแวกนะครับหรือถ้ามันวอกแวกไป ความรู้สึก ขุ่นเคืองอะไรบางสิ่งบางอย่างขยะอนุสัยกิเลสตัณหามันวอกแวกขึ้นมา เราก็จะเห็นไงครับ เขาเรียกว่าอันนั้นน่ะเห็นแล้วว่าเห็นกายในเห็นภายในจิต ตะกอนนอนเนื่องแล้วก็กายนอกแขนขาเราก็ทำงานไงเราก็จะเห็นทั้งหมด ภายนอกภายใน ให้เราความรู้สึกไว้ตรงนี้นะครับ หลักๆเลยตรงนี้เวลาลมเข้าออกก็เคลื่อนบางส่วนความรู้สึกแยกมา แล้วก็หายใจเข้าอีกครับเปิดไปชน นะในช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยจะรู้สึกมึนๆตื้อๆอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่จุดสติเนี่ยจะรู้สึกมึนๆตื้อๆปวดๆบางคนเนี่ยสะอิดสะเอียนอ้วกก็มีนะเพราะว่าการคลายกิเลสอาสวะอนุสัยหรือตะกอนนอนเนื่องในจิตเนี่ย มันก็ออก บางทีก็อาจจะฉี่บ่อยอ้วกเลยก็มีนะพ่อหมอบอกเลยนะ น้ำลายปูมปากเลยก็มีนะ <laughs> พ่อหมอผ่านจุดนี้มาแล้วฝึกนะครับ นะ บางคนก็อาจจะปวดหัวตัวร้อนมีอาการร้อนเผาตาม ร่างกายก็คือธาตุไฟอะไรต่างๆคือสิ่งที่เป็น ไม่รู้ว่าเราสะสมอะไรมาบ้างเนาะ กิเลสตัณหาต่างๆตะกอนนอนเนื่องหรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินั่นแหละนะครับเราสะสมมานะตรงนี้ หายใจสั้นๆเข้าไปนะครับ หลับไม่ต้องหลับตาแต่ถ้าเรามีเวลาช่วงเย็นๆก็หลับตาเราจะได้สมาธิที่ไวขึ้นนะครับนะ นะครับแล้วก็ประมาณ1อาทิตย์เนี่ย ภายใน1อาทิตย์เนี่ยเราฝึกเพ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะรู้สึกมึนๆตื้อๆปวดๆที่จุดกึ่งกลางระหว่างคิ้วนะตรงนี้นะครับ ทีนี้ให้เราผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายด้วยวิธีการ หายใจเข้ามาครับ เราหายใจเข้าไป หายใจเข้าไปปื๊ดผ่านรูจมูกเข้าไปชนที่จุด สตินะครับจุดสติตรงนี้อันนี้เป็นวิธีหายใจแบบสั้นสุดนะครับ เดี๋ยวพ่อหมอจะมีวิธีการหายใจยาวต่อไป ในคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้มาคลายก่อนมันมึนตื้อตรงนี้มากๆนะครับ ให้เราเนี่ยแยกลม แยกลมวิ่งออกซ้ายขวา เหมือนเรารูดซิปมาครับ วิ่งออกซ้ายขวามาที่ ปลายคิ้วนะครับนี่หายใจเข้ามาแล้วส่วนหนึ่งแยกไปทางนี้ส่วนหนึ่งแยกทางซ้ายส่วนหนึ่งแยกไปทางขวา มาตรงนี้นะครับ แล้วก็หายใจออกก็ เหมือนเดิมครับ นะพอหายใจเข้าปุ๊บลมวิ่งไป ระหว่างคิ้วทั้งสองข้างคือเราจะคลายความมึนตึงตรงนี้นะครับ พอหายใจออกปุ๊บมา ความรู้สึกส่วนหนึ่งก็ไล่ตามลมลงมานะครับ พอหายใจเข้าปั๊บเหมือนเดิมทำอยู่อย่างเงี้ย เราจะรู้สึกผ่อนคลายในจุดตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรตรงนี้เราต้องเปิดครับ เราต้องเปิดตรงนี้ให้ได้ นะ ที่เขาเรียกว่าเปิดตาที่สามหรืออะไรนั่นแหละ นะแต่แรกๆก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจตรงนั้นนะ ไม่ต้องไปสนใจไปใส่ใจเราฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกเพื่ออะไรฝึกเพื่อดูจิตดูกายเรานี่แหละ นะครับฝึกสติ ดูจิตดูความรู้สึกนึกคิดภายในตะกอนนอนเนื่องในจิต กิเลสอาสวะอนุสัยในจิตนะครับในขณะเดียวกัน เราก็จะเอาความรู้สึกเนี่ย จับ ความคิด สมองในการทำงานต่างๆในชีวิตประจำวันหน้าที่การงานต่างๆไปด้วยเรียกได้ว่าได้ทั้งประโยชน์ในเรื่องของการ เข้าสมถะสมาธินะครับแล้วก็ งานภายนอกเราก็ไม่เสียไง ไม่ใช่ว่า ไปเข้า คอร์สเข้าอะไรไปหยุดงานหยุดการไปอย่างนั้นมันจะไม่ได้เราเป็นคน เรายังต้องกินต้องใช้เรามีพันธภาระ เราเป็นคนนะครับเราเป็นปุถุชน เราไปแบบนั้นน่ะ มันก็จะเสียงานเสียการใช่ไหม หรือบางทีถ้าไปวันหยุดวันอะไรมันก็ไม่พอครับนะตรงนี้เอาเป็นว่าเราฝึกในลักษณะของ กายภาพของความเป็นคนนี่แหละครับยังต้องทำมาหากิน พันธภาระต่างๆฝึกตรงนี้ให้ชำนาญก่อนนะ หายใจเข้าเปิดไปชนที่จุดสติฐานชินราช แล้วก็หายใจออกเปิดออกมาช้าๆก็ได้ครับช้าๆก่อน นะครับแล้วก็วนเข้าไปหายใจเข้าไปเปิดชนที่กึ่งกลางระหว่างคิ้ว ปั๊บแล้วก็เอาออกนี่ครับ ความรู้สึกหลักๆจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่กึ่งกลางระหว่างคิ้วความรู้สึกหลักๆเลยอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับแต่พอลมวิ่งมาส่วนหนึ่งก็แบ่งความรู้สึกออกมานะครับ ปั๊บแล้วก็สาวเข้าคือเอาความรู้สึกตามลมมาด้วยแล้ว ส่วนหนึ่งก็ตึงไว้ตรงนี้เป็นฐานบัญชาการนะจุดนี้เราจะเห็นว่า บางที เรื่อง อะไรที่มันเป็น รักโลภโกรธหลงมันจะผุดขึ้นมาในความรู้สึก ในจิตของเรา ในความคิดในจิตมันจะผุดขึ้นมาให้เราเห็น พอเห็นแล้วเราจัดการขอบคุณนะขอบคุณไม่ใช่ไปเห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วอาฆาตพยาบาทโกรธ แค้นเคืองขึ้นเลยไม่ได้นะแบบนั้นนะ เห็นน่ะดีแล้วนะเราฝึกเพื่อที่จะเห็นมันนั่นแหละ เห็นสิ่งต่างๆที่มันเป็นตะกอนนอกไม่รู้เกี่ยวภพชาติก็แล้วกัน นะ เห็นแล้วดูมันเฉยๆนะ ดูมันจนจบก็ได้หรือถ้าไม่อยากดูจนจบก็เพ่งมาที่จุดสติอยู่กับลมหายใจตัด นะแต่สำหรับพ่อหมอแล้วพ่อหมอจะดูจนจบ ให้มันแสดงบทบาทนั้นจบไปแต่สติเราก็ต้อง ทันนะไม่ใช่ว่ามันขึ้นมาปั๊บ อาการหน้าแดงขึ้นเลยร้อนเผา เขาเรียกว่า <laughs> สติแตก เอาตัวเองไม่อยู่อะไรประมาณนี้ก็ มันอยู่ที่เรานี่แหละครับอยู่ตามที่พ่อหมอบอกนี่ดูเฉยๆดูเห็นแล้วก็ขอบคุณแก้สมการ ขอบคุณเหตุการณ์นั้นนะสิ่งนั้นอย่างนี้ นะ แล้วก็ คือการขอบคุณเนี่ยมันเป็นการ ทันต่อเหตุการณ์มากนะ ไม่ใช่ว่าในระหว่างที่เราฝึกปฏิบัติต้องไปกรวดน้ำไปแล้วมันจะไม่ทันอันนั้นเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการ แสดง วิธีการทางเขาเรียกว่า ขั้นตอนและวิธีการนะแต่มันเกิดขึ้นในจิตเนี่ยสติเห็นปั๊บเนี่ยจัดการขอบคุณเลย ขอบคุณยังไงครับก็คือขอบคุณเธอมากนะที่เธอมาทำให้ฉันเนี่ย ได้ ตื่นรู้ได้ฝึกได้ปฏิบัติได้ประสบการณ์ได้ทักษะในการดำเนินชีวิต ได้บทเรียนนั่นแหละบททดสอบของฉัน ถ้าเธอไม่มาในวันนั้นนะ วันนี้ฉันก็คงไม่มาถึงจุดนี้หรอก ฉันขอบคุณเธอมาก อโหสิกรรมอะไรกันก็ว่ากันไปโชคดีอวยพรให้เขา นะครับคนที่ไม่ว่าจะเป็นคนในชาตินี้ อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน <laughs> นะโดนแทงข้างหลังอะไรสารพัดเพก็ช่าง คดโกงหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ ขอบคุณให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะดีจะ ร้ายนะครับไม่ว่าจะดีจะอะไรก็แล้วแต่ นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องดีล่ะมาปุ๊บไอ้เรื่องดีเนี่ย เราอย่าดูเฉยๆบางทีเราก็ ขอบคุณเหมือนกัน เรื่องดีในกายภาพของมนุษย์ความเป็นคนธรรมดาเราเนี่ยเราต้องการที่จะเดินทางด้วยพลังบวกใช่ไหม พลังบวกเราเพื่อที่เราจะเดินทางอย่างมีความสุขในกายภาพของความเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ย เราเกิดมาเพื่อจะเสวยสุขไงครับโลกนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน ไม่ว่าจะสิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นหรือมนุษย์ คิดค้นประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเราต้องเสวยความสุขในภพชาตินี้ นะแต่ไม่ใช่เสวยแบบกิเลสตัณหานะ เดี๋ยวท่านฝึกตรงนี้ไปเรื่อยๆท่านจะรู้ครับนะสิ่งที่มันคู่ควรกับเราเราคู่ควรนะเราจะได้เสพได้เสวยหมดนั่นแหละนะครับและการฝึกในลักษณะแบบเนี้ย ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมีประโยชน์ช่วงไหนครับ ช่วงที่เราจะอุเบกขาครับ อุเบกขา ช่วง3วินาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะสิ้นลม ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เรามาอยู่ที่จุดสติ จะมาเกิดอีกหรือไม่มาก็อยู่ตรงนี้แหละทีเนี้ย นะแต่ถ้าจะมาเกิดอีก ก็ เกิดในอะไรล่ะภพชาติที่ พรั่งพร้อมมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาเสวยสุขล้วนๆเราก็ต้องเก็บงำ พลังงานบวกพลังงานดีๆไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะที่ผมหมอบอกให้ถ้า เรื่องราวที่มันเป็นเชิงบวกนะครับ มันลอยเข้ามาโอ้ยขอบคุณยินดีปรีดา นะบางทีมันก็วูบวาบขนลุกขนพองน้ำหูน้ำตาไหลนู่นนะไอ้ตรงเนี้ย แล้วก็เก็บงำพลังงานนี้ไว้เป็นชาร์จแบตเตอรี่ให้เรา เพราะว่ากายภาพของคนมนุษย์ธรรมดาเนี่ยมันก็ยังต้องการพลังงานที่จะเดินต่อนะครับในการดำเนินชีวิต พันธภาระการดำเนินชีวิตในแต่ละวันใช่ไหมล่ะนะตรงนี้นะครับนะแต่ถ้าฝึกไปประมาณ1อาทิตย์เนี่ย จะมึนๆตึงๆก็ทำให้ทำตามอย่างที่ผมหมอบอกนะแยกลมออกมาไปซ้ายขวาไปซ้ายฝั่งนึงครับความรู้สึกเองก็มาขวาไงครับ ค่อยๆทำนะแล้วก็คลายออกมานะครับโอเคไหมครับ นี่แหละคือการ หาสติให้ หาบ้านให้สติอยู่ก่อนนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะในคลิปต่อไป มันก็จะมีลมลงมาลมยาวลงมา มาถึง ก็เรียกว่า จุดต้นจิต จุดต้นจิตจะอยู่ที่ ระหว่างราวนมครับลิ้นปี่นะหายลงมา แล้วก็ค่อยไล่ขึ้นนี่คือยาวลงมาแล้วนะลมอันนั้นค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาลมสั้นตรงนี้ไปก่อนฝึกตรงนี้ให้ชำนาญก่อนครับ ฝึกลมสั้นเข้าออกเข้าออกเป็นความรู้สึกลมออกเข้าที่ปลายจมูกนะครับแล้วก็สาวลมลงมา แล้วก็นำเข้าไปชนที่จุดสติครับ ตรงนี้หาสติให้บ้านอยู่ก่อนหาบ้านให้สติอยู่ก่อน <laughs> นะครับ นะถ้าปวดตึงปวดเมื่อย มีอาการก็คลายอย่างที่พ่อหมอบอกครับปั๊บเข้าไปก็แยกลมซ้ายขวา นะคลาย นะครับแล้วก็เวลาออกก็ดึงลมเปิ๊บเปิ๊บมาลงออกเนี่ยครับทำให้ชำนาญครับทำให้ชำนาญตรงนี้สำคัญมาก นี่แหละคือ ที่เขาเรียกว่าฐานชินราชนะครับ นะหรือตาที่3นั่นแหละนะครับนะเราต้องเปิดจุดนี้ให้ได้ก่อนที่จะฝึกในขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็หวังว่าหรือถ้ายังไงก็มีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ พูดคุยกันเข้ามาหรือมีคำถามเข้ามาในช่องคอมเมนต์นะครับพ่อหมอจะเน้นฝึกในการหลับไม่เน้นฝึกในลักษณะของหลับตานะ เพราะว่าพ่อหมอเนี่ยมองว่าการหลับตามัน บางทีเราต้องเป็นกายภาพของคนนะครับ มนุษย์เราต้องทำงานทำหน้าที่ต่างๆงานเราก็จะได้ออกมาดีด้วยไงครับ นะ เราอยู่ในกายภาพของคน ยังต้องกินต้องใช้พันธภาระครอบครัว โอเคเนาะฝึกแบบนี้แหละ ถูกต้องกับบริบทของเราที่สุดแล้วนะครับนะถ้ายังไงก็มีความคิดเห็นอะไรยังไงหรือก็คอมเมนต์เข้ามาท่านใดที่มีไอเดียหรือมีความรู้ดีๆในการฝึกการปฏิบัติบางทีมัน เส้นทางเป้าหมายที่จะไปสมมติว่าจะไปเชียงใหม่เนี่ย มันก็ไปได้หลายทางแต่เป้าหมายมันก็ที่เดียวกันนั่นแหละนะครับแต่พ่อหมอมองว่าการฝึกตรงนี้มันตรงมากนะครับ มันเป็นเส้นตรงเลย ไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไรมากนะครับนะแล้วเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าทุกคนก็ยังต้องมี ลมหายใจทุกคนนะครับ <laughs> นะโอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันทุกคนทุกท่านก็เข้ามานะครับ กดใจไลค์แชร์นะครับ กดกระดิ่งรับข่าวสารแจ้งเตือนคลิปหน้าจะ สาธิตวิธีการไล่ลมยาวให้นะครับนะ มันก็มีประโยชน์มากนะครับ ต่อการดำเนินชีวิตนะครับผมนะทุกคนทุกท่าน เตือนรู้ไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันกับช่องของพ่อหมอนะครับนะคลิปนี้ นะหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงกำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ